ตอนที่หกสิบหก มีคนมา เดี๋ยวฉันส่งที่อยู่ไปให้ นายจัดการเรื่องให้เรียบร้อยแล้วกัน แค่นี้นะ คุณพ่อครับ นิทรรศการร่วมที่ให้อินเป่ยรับผิดชอบปลายเดือนนี้ อันที่จริงผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเปิดเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งนี้ในการขยายอิทธิพลของเรา ทำไมเธอยังไม่ออกไปอีก ฉันเป็นหมอประจำตัวของคุณเฉิน ตามหลักแล้วฉันต้องรับผิดชอบต่อคุณท่าน จึงไม่มีเหตุผลที่ออกไปจากตรงนี้ เว้นแต่ว่าคุณอยากให้ท่านตายเพราะช่วยไม่ทัน แต่ได้ยินว่าคุณชายเฉินทั้งภักดีและกตัญญู คงไม่ทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นหรอกใช่ไหมคะ เอาล่ะ เธอออกไปก่อนเถอะ มีอะไรฉันจะตะโกนเรียกเอง ค่ะ งั้นฉันรออยู่นอกประตูนะคะ แต่เท่านี้ไม่กลัวเฉินเทียนสิงทำร้ายเอาหรือยังไงนะ ถึงฉันจะออกมา ถึงให้ฉันออกมาชัดผิดปกติ คุณเหนื่อยแล้ว ผมเตรียมผลไม้ไว้ที่ห้องโถง คุณไปพักผ่อนเถอะครับ หากเกิดเรื่องกับนายท่าน ผมจะรีบแจ้งคุณทันทีเลยครับ ค่ะ รบกวนแล้วค่ะ งั้นฉันรอในห้องโถงนะคะ ตาแก่นี่ระวังขนาดนี้หรือว่านิทรรศการร่วมครั้งนี้จะมีอะไรอยู่ภายใน ในช่วงเวลาเดียวกัน ทางด้านเฟิงอี้ เออ เมื่อตะกี้ฉันคิดแล้วคิดอีก เรื่องที่เจียงเย่บอกว่าชอบชิงหยา หรือว่าเขากำลังโกหกนะ โกหก ทำไมต้องโกหกด้วย ฉันยังกล้าเปิดเผยเลยว่าเขาคือแฟนฉัน เขาไม่กล้าเปิดเผยหรือไง เป็นไปได้ไหมว่าเป็นเพราะนายแว่นนั่น ความจริงแล้วเขาก็ร้ายกาจมาก เจียงเย่จึงคิดว่าเขาจะทำให้ฉันเดือดร้อน ดังนั้นจึงโยนชินหยามาขวางทางปืน ถึงยังไงเขาก็เป็นข้าราชการ เล่นด้วยยาก นายหมายความว่าจู้เจียงเย่กำลังปกป้องฉันงั้นเหรอ ใช่ ก่อนนั้นเขา ก่อนนั้นเขาก็กันฉันให้ออกห่างจากอันตรายเสมอมา เพียงแต่นายก่อแต่เรื่องถึงทำให้เขาเสี่ยงอันตรายครั้งแล้วครั้งเล่า ที่แท้เจียงเย่ก็รักก็ยังรักฉัน ปกป้อง คนอย่างเฟิงอี้ต้องให้เขามาปกป้องงั้นเหรอ พูดตลกอะไรกัน ยิ้มบื้ออยู่ได้ เขาชอบคนชื่อซื่อบื้อแบบนาย หรือนายจะซื่อบื้อแบบนี้ไปทั้งชาติล่ะ ซื่อบื้อก็ดีนะ คลั่งรัก ชิ นายจะไปไหน ไปหาชินหยาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไปทางนี้นี่นา ไปหาจู้เจียงเย่ เขาอยู่ตามลำพังกับเจ้าแว่นนั่นฉันไม่ไว้ใจ ฉันจะไปประกาศความเป็นผู้นำ นี่แสดงว่านายเชื่อแล้วใช่ไหมว่าจู้เจียงเย่โกหกเพื่อปกป้องนาย หยุดไร้สาระเสียที ฉันไม่เชื่อ ฉันแค่เกรงว่าเมียจะโดนคนอื่นหลอกต่างหากล่ะ ฉันไม่เคยถูกใครปกป้องมาก่อน เลยไม่เข้าใจความรู้สึกแบบนี้หรอก การจราจรคับคั่ง ตั้งแต่เกิดมา สิ่งที่ฉันมีคือผลประโยชน์และวัตถุประสงค์ที่เย็นชา รวมทั้งปกป้องร่างกายนี้ ปกป้องจิตวิญญาณแสนบริสุทธิ์ภายในร่างนี้ และยังเพื่อแก้แค้นคนเห็นแก่ตัวอย่างจู้เจียงเย่ ตอนที่หกสิบเจ็ด แต่วันนี้ฉันได้รับการคุ้มครองจากเขาใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ที่เคยเพิกเฉยต่อความปลอดภัยของฉัน เพื่อความปลอดภัยของเขาเอง จะคิดถึงฉันในตอนนี้เหรอ ถ้าเขาเปลี่ยนใจจริงๆ และอยากคืนดีกับฉันจริงๆ ฉันทำแบบนี้เกินไปไหมนะ ยังไม่สายที่จะหยุดและบอกความจริงเกี่ยวกับอุบัติเหตุกับเขาว่า ให้เขาเลือกว่าจะให้อภัยจู้เจียงเย่หรือไม่ให้เขาเลือกอนาคตของตัวเอง และให้เขาเลือกว่าฉันยังมีค่าที่อยู่ต่อหรือไม่ ใบหน้าอันเคร่งขรึม นี่ นายคิดอะไรอยู่ ด้วยใบหน้าที่สง่าผ่าเผย คิดว่าตั้งใจจะทำร้ายใครหรือเปล่า ดูฉันทำไม ดูฉันทำอะไร ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เฮ้อ ไอ้โง่ พูดไปคุณก็ไม่เข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องที่บอกความจริงแก่เขา เลื่อนไปก่อน สายยา ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ อันทรงพลังที่คุณต้องการเสร็จแล้ว เมื่อไหร่จะส่งมอบ ถึงร้านกาแฟในใจกลางเมือง หลังการหลังจากสิบนาที ตกลงไหม ตกลง เฟิงยี่ นายทำอะไรอยู่ เฉียวเฟิงหนานไม่รู้ ไม่ได้รู้สึกเป็นเหมือนเป็นคนดี ถ้านายกินยาของเขาตลอดเวลา ร่างกายของนายจะพังทลาย อย่ามายุ่ง นี่คือเพื่อการปิดปากนาย นี่คือสิ่งที่ฉันกำลังพูดอยู่ อะไร อันที่จริงฉันก็เหนื่อยมากที่จะรักษาสภาพนี้ไว้ ฉันแค่อยากเห็นเจียงเย่มีความสุขด้วยตาของตัวเอง ตรงไปตรงมา เฟิงยี่ อย่ากินยาของเขาเลยนะ นายสัญญากับฉันว่าจะอยู่กับซูเจียงเย่เป็นอย่างดี และฉันจะเลิกกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ผู้ชายคนนี้พร้อมจะเสียสละตัวเองอีกครั้ง เพื่อสู้เจียงเย่ ฉันไม่ตกลง อย่างที่ฉันพูด ถ้านายกล้าที่จะหายไปแบบนี้ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้สู้เจียงเย่ไปในตลอดชีวิต หยุดคิดแบบนั้นเลย มันไม่สมเหตุสมผลเลย นอกจากฉันทำให้โกรธ ทำให้ฉันโกรธ แต่นายก็เคยบอกว่านายรักจู้เจียงเย่ไม่ใช่เหรอ ฉันเบื่อความโง่ของนายมากพอแล้ว วันนี้ฉันจะชี้แจงให้กระจ่าง ท่านนาย นายจะรักจู้เจียงเย่ที่เห็นแก่ตัวมาตลอดไม่ใช่ฉัน คนเดียวที่รักเขาคือนาย และนายเท่านั้น ที่ฉันเคยทำให้เขาตกหลุมรักฉัน ฉันก็ ฉันก็เพราะเหตุผลนี้เข้าใจไหม ฉันไม่รักใครเพราะฉันไม่ควรมีอยู่ คนอย่างฉันมีคุณสมบัติที่จะรักคนอื่นได้ยังไง ไม่เจอกันนานหน้าซีดไหม ยังไงความรักนายเกิดอะไรขึ้นอีก น่ารำคาญ นายเป็นจิตเภท ฉันถามนายว่าความรักคืออะไรกันแน่ ซู่เจียงเย่เหรอ ฉันไม่แนะนำให้นายไปรักเขา ฉันบอกเลยว่าซู่เจียงเย่จะไม่รักใครหรอก ในฐานะที่เป็นคนที่เคยรักเขา ความรักทั้งหมดของเขาคือการหลอกลวงตัวเอง นายไม่คิดว่าเขาจะโง่หลังจากที่อยู่กับนาย ตอนที่หกสิบแปด หมายความว่าอะไร ฉันรู้สึกว่าซู่เจียงเย่ยังไม่ฟื้นจากผลกระทบของการถูกจองจำ และการติดตามผลของคุณทำให้เขาตกอยู่ในหลุม ตอนนี้เขามอบทุกอย่างให้คุณและแสร้งทำเป็นว่าเขารักคุณมาก จริงๆ จริงๆแล้ว ทำไมเขาถึงรักคุณมาก ทำไมคุณถึงสมควรได้รับความรักจากเขา ไม่มีเหตุผลหรอก แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเธอทนกับความรักที่เลวร้ายนี้ได้ พาเขาไปใช้ชีวิตใหม่ โกหกเขาไปตลอดชีวิต ฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ยังไงเสีย ยังไงเสียใจไหม ไม่อยากเอาละ แค่นั้นแหละ นิทรรศการนี้ฉันอยู่ในความดู อยู่ในความดูแล ยินดีที่ได้ร่วมมือกับคุณอย่างมีความสุข คุณหญิง พรุ่งนี้อย่าสายสำหรับการทัศนศึกษา ฉันจะไปรับคุณ เอ่อ อาอี้ ทำไมคุณถึงตามฉันมา เจียงเย่ ฉันจะถามคุณอย่างหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น มันสำคัญด้วยเหรอ ฉันพูดเรื่องงานอยู่ ไม่ได้บอกว่าฉันจะทำเรื่องของฉัน เราแค่ คุณรักฉันไหม คุณรักฉันไหม ฮะ มีใครกำลังมา ต้องพาอาอี้ออกไปจากที่นี่ก่อน ขอโทษนะครับ ผมจะรีบกลับมา เอ๊ะ เป็นอะไรไป เราไม่เห็นด้วยเหรอ ฉัน ฉันรักคุณ หยานหูหานพลางเล่นโอเค ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่เกี่ยวหญิงไป คุณมองมาที่ฉัน คุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณรักฉัน เฟิงอี้ เฟิงอี้คนนี้ที่งี่เง่าและไร้เดียงสานิดหน่อย ฉันอาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้ ไม่มีอะไรนอกจากจะรักคุณ รัก รัก อยากอยู่กับเธออยู่ด้วยกัน ปล่อยฉันนะมันเจ็บ แล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมรับสิ่งนี้ต่อหน้าหญิงเป๋ยและทุกคน ซูเจียงเย่ มันน่าอับอายน่าละอายมากที่คุณรักฉัน ไม่นะ นี่เป็นที่ที่คุยเรื่องงาน ยอมรับว่ารัก จะถอนอนาคต ฮ่า อย่าสร้างปัญหาละกัน ฉันเองก็มีปัญหาเหมือนกัน ตอนที่หกสิบเก้า นายคิดว่านายรักจู้เจียงเย่ เพราะตัวละครหลักของนายรักจู้เจียงเย่ ดังนั้นในฐานะที่เป็นบุคลิกย่อย นายต้องการได้รับความรักจากจู้เจียงเย่ด้วย การปรากฏตัวของบุคลิกย่อยเพื่อปกป้องตัวละครหลัก นี่คือเหตุผลที่นายเกิดมา พ่อเหมือนลูกเฟินอี้ ตามที่ฉันดูมา ที่นายอยากได้จู้เจียงเย่เป็นเพราะอยากให้ตัวละครหลักมีความสุข นายไม่อยากฆ่าตัวละครหลัก กลับกัน ถ้าหากว่าเป็นไปได้ นายยอมเสียสละชีวิตเพื่อตัวละครหลัก จู้เจียงเย่ นายกำลังหลอกฉันใช่ไหม เขารักใครนั่นเป็นอิสระของเขา นายปล่อยเขาซะ นี่มันเรื่องของฉันกับเจียงเย่ นายมีสิทธิ์อะไรมายุ่ง ก็สิทธิ์ที่ว่าฉันเป็นแฟนเก่าเขา งั้นก็แค่แฟนเก่า เรื่องระหว่างพวกเรา นายไม่มีสิทธิ์ยุ่ง งั้นฉันเปลี่ยนวิธีการพูดใหม่ ผู้ดูแลการแสดงของฉันถูกล่วงละเมิดในฐานะในที่สาธารณะ ฉันขอเตือนนายเป็นครั้งแรก แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ นี่พูดอีกทีสิ เฟิงอี้ นายกลับมาแล้ว หึ อะไรกลับมาน่ะ สีหน้าของนายแย่มาก ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร พวกเราไปเถอะ ถ้ายังไม่ไปก็ไม่ทันแล้ว นายกล้า นายทำบ้าอะไรเนี่ย เจียงเย่หนีไปกับคนอื่นแล้ว รีบตามสิ ตามบ้าอะไร มันก็เป็นเพราะนายนั่นแหละ ถ้าหากว่านายไม่ชอบเจ้าเจียงเย่ ก็จะเกิดเรื่องมากมายแบบนี้ ก็จะไม่เกิดเรื่องมากมายแบบนี้ ครั้งแรกที่มือหาย หน้าหาย ไม่ได้ นายต้องตามนะ มันไม่ง่ายเลยนะ กว่าจะคืนดีกับเจียงเย่ได้ นายตามสิ ไม่ตาม นายทำเหรอ หยุดนะ ฉันไม่ไปขอโทษแน่ ฉันไม่ได้ติดค้างอะไรเขาสักนิดหน่อย หยุดนะ ไม่ นั่นเป็นเจียงเย่ของฉัน ถ้านายไม่ได้ ฉันก็จะลงมือ เสียแรงที่ฉันคิดว่านายจะฉลาดนิดหน่อย สามารถทำให้เจียงเย่มีความสุขได้ ตอนนี้ดูมา มันไม่ใช่เลยสักนิด ตอนที่เจ็ดสิบ ไอ้โง่ รอให้นายโดนเจ้าเจียงเย่ทิ้ง ก็ต้องเป็นฉันที่ตามเช็ดตามล้างสิ่งที่นายทำงั้นเหรอ ไม่ ไม่มีทาง เขาไม่มีทางทิ้งฉัน เจียงเย่ เจียงเย่ ไปฟังที่ฉันพูด ฉัน ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาแล้วจริงๆ จะเอายังไง ไปกันเถอะ ฉันอยากอยู่เงียบๆสักพัก ฉันขอไปอยู่ที่บ้านนายสักพักได้ไหม เขารู้จักที่ที่ฉันอยู่ ฉันกลัว ได้สิ ถึงแม้ฉันจะไม่รู้ว่าครึ่งปีมานี้นายเจออะไรมาบ้าง แต่ไม่ต้องกังวล นายยังมีฉัน อืม ขอบคุณนะ เรื่องนิทรรศการฉันจะไม่ทำให้นายผิดหวัง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป พวกเรายังมีเวลาอีกเยอะ ลูกนอกสมรสของคุณชายเฉิน คุณพยายามจะเจอเขาขนาดนี้ ก็เป็นเพราะเงินสินะ ขอแค่ควบคุมนายได้เงินของเฉินมู่ ฉันก็สามารถมีเนื้อให้กินแล้วไม่ใช่เหรอ เฉินเทียนสิง มันขัดตาฉันมานานแล้ว ถ้าหลอกให้นายเกลียดมันได้ ก็คงจะดีกว่านี้แน่ นายพึ่งพาฉันได้นะ เจียงเย่ เขาโง่หรือเปล่า วิ่งตามรถยนต์ ทำยังไงดี ฉันตามรถยนต์นั่นคันนั้นไม่ทัน ตอนนี้เจียงเย่ก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ ไอ้หมอนั่นก็หายไป ทำไงดี ทำไง ทำไงดี ชินหลิงเหยา เฟิงอี้ อีกไม่กี่วันเฉินมู่จะจับจากเริ่มจากนิทรรศการ ฉันต้องจัดการให้เสร็จก่อนถึงวันนั้น เอ๊ะ อะไรนะ นิทรรศการอะไร คุณหมอ คุณนายน้อย คุณนายน้อย ไปแล้วครับ ร่างกายของคุณท่านดูเหมือนจะยังแข็งแรง คุณไปกินข้าวก่อนไหม ผมเตรียมไว้ให้คุณแล้ว ไม่ละไม่ละ ฉันลืมของที่สำคัญมากๆไว้ที่บ้าน จะไปเอาตอนนี้เลย แล้วจะรีบกลับมา คุณหนู คุณท่านไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับ